สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ชาวเน็ตขนลุกตั๊กแตนยักษ์อยู่กลางถนน เหมือนหลุดออกจากหนังเอเลี่ยนบุกโลก ชาวเน็ตขนลุกตั๊กแตนยักษ์อยู่กลางถนน เหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์เอเลี่ยนบุกโลก เมืองที่สงบสุขกำลังตกอยู่ในอันตราย ชาวเน็ตขนลุกตั๊กแตนยักษ์อยู่กลางถนน เหมือนหลุดออกมาจากหนังเอเลี่ยนบุกโลก เชื่อเลยว่าใครที่เห็นภาพไวรัลนี้เพียงแค่แวบแรกก็ตกใจกันทั้งนั้น เมื่อผู้ใช้ทวิตเตอร์ได้โพสต์ภาพหลังจากขับรถไปเจอสัตว์ประหลาด ลักษณะเหมือนตั๊กแตนยักษ์อยู่บนถนน ในภาพดังกล่าวเห็นว่าตั๊กแตนตัวนี้เดินอยู่บนถนนในตอนกลางดึก มุ่งหน้าไปด้วยท่าทางที่น่ากลัว ราวกับหลุดออกมาจากหนังเอเลี่ยนบุกโลกยังไงอย่างนั้น และดูเหมือนว่ามันกำลังจะไปโจมตีชาวเมือง ทำชาวเน็ตเห็นแล้วตกใจสุดๆ แต่เมื่อขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีก มองดูดีๆ ก็พบว่าเจ้าตั๊กแตนตัวนี้จะไม่ใช่เอเลี่ยนหรือตั๊กแตนยักษ์แต่อย่างใด ไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอก แต่มันคือตั๊กแตนตำข้าวทั่วไป แต่ที่ทำให้เขาเข้าใจผิด เพราะมันเป็นภาพลวงตาที่เกิดจากมุมกล้อง ด้านเจ้าของภาพระบุว่า ฉันถ่ายภาพตั๊กแตนตำข้าวบนกระจกหน้ารถ ภาพที่ออกมาน่าแปลกใจมาก ดูเหมือนตั๊กแตนยักษ์เลย เมืองที่สงบสุขกำลังอยู่ในอันตราย อย่างไรก็ตามภาพดังกล่าวได้รับความสนใจจากผู้ใช้โซเชียลจำนวนมาก มีผู้เข้ากดถูกใจมากกว่า 400,000 ครั้ง พร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นติดตลกมากมาย ซึ่งหลายความเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน มันน่ากลัวมาก เหมือนฉากสยองขวัญ บ้างก็บอกว่าถึงจะรู้ความจริง ฉันก็ยังรู้สึกกลัว ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ